ไม่รู้ว่าเดา ก็ใช่ไงมัน บอลลูนบริการแล้ว อยู่ที่งานบึงบอระเพ็ดเฟสติวัลนะ วันแรก วันแรกคนก็เยอะแล้วนะฮะ บึงบอระเพ็ดเฟสติวัล 6-10 ธันวา วันนี้วันที่ 6 วันแรกของงาน ต่อจากงานนี้เสร็จเราจะกลับชุมแสงนะครับ
ครับผมนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ช่วงนี้นะครับขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดง
แล้วน้องสาวล่ะ
ต่อจากนี้เสร็จเราจะไปชุมแสงต่อนะฮะ
ไปเรือด้วยกันชมภาพพัดกันดีกว่า
วังยมน่านลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
ปากน้ำโพนครสวรรค์เมืองฟ้า ความงามของนางนครสวรรค์บ้านเรา
ขอกล่าวคำขวัญนครสวรรค์สักหน่อยเชื่อว่าขวัญเพลงชาติ
กันที่อินถึงชา
นครสวรรค์ชั้นฟ้าและเทวดาเขาอยู่ธรรมชาติสวยหรู
ช่วงนี้คุณได้หลงไหล
ช่วงเมืองสีแควไปดูมาแห่มังกรสถานที่มังกร
จะสะดวกสบาย
ที่ต้องเที่ยว
ยามเอ่ยยามนอนมาเล่าสู่ วิทยาลัยศิลปวัฒน์นครสวรรค์ ขอกล่าวคำว่า Welcome to บึงบรเพชร
เดี๋ยวเราก็เดินเข้าไปข้างในอควาเรียมนะ ปีนี้เป็นปีที่2ของงาน บึงบอระเพ็ดเฟสติวัลนะฮะ บอลลูนไดโนเสาร์ นี่นะฮะ ความสวยงามในยามกลางคืน เฮ้ยบอลลูนหมูเด้งว่ะ ทีเด็ด นี่หมูเด้งอะฮะ ไฟจะดับ5 นาทีไม่รู้สาเหตุนะฮะ ต้องรีบเดิน จุดไฮไลท์นะฮะที่เราจะมาในวันนี้ มีทั้งอุโมงค์ไฟและก็บอลลูนเล็กนะฮะ กลางคืนมันจะสวยแบบนี้เลยนะ ท่านผู้ชมอุ๊ยเชี่ย ไปกันต่อ หมูเด้ง มาม่าหมูเด้งนะฮะ
รถของท่านเปิดไฟทิ้งไว้นะคะ
นายกอบจ.เป็นคนจัดเองทั้งหมดนะครับไม่ใช่ organize จัดนะฮะ หลายคนเข้าใจผิด เดี๋ยวพอจบงานนี้เสร็จเราก็จะไปงานงิ้วนะฮะไปดูคอนเสิร์ตวงกางเกงต่อนะฮะ อุ้ย เฉีย มันเป็นน้ำเหรอ ปีนี้ก็2วันเอ้ย2ครั้งในปีเดียวเลยนะฮะ ครั้งแรกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์กับครั้งนี้ครั้งที่2สำหรับบึงบอระเพ็ดเฟสติวัล ต้นคริสต์มาสนะฮะ นี่ไงอุโมงค์ นี่อุโมงค์ไฟ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าหลักนะฮะ สวยมาก ถ่ายรูปได้นะฮะ ยาวๆไปนะฮะ 6:40 สวยมาก สวยแบบตะโกน ไฮไลท์นะฮะทางเข้า สวยมาก โหปีนี้อลังการเอ้ย ครั้งนี้ครั้งที่2อลังการกว่าครั้งแรกนะครับ อันนี้จะเป็นทางเข้าหลักนะฮะ อีกทางหนึ่งจะเป็นทางใต้ทางใต้จะเป็นรอง นะฮะนี่ คนพายเรือ สุดยอด ปีครั้งนี้เพิ่มลานจอดรถด้วยนะฮะโห นี่ทางเข้าหลักจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมด นะฮะทิศเหนือ ทิศใต้คนไม่ค่อยเข้าส่วนใหญ่จะเข้าทิศเหนือ นะฮะ สวยมาก สวยจริง ข้างนอกก็สวยนะครับ นี่สวย สวยแบบตะโกน นะครับ ก็มากับย่านะไม่ได้มาคนเดียวย่าเขาเดินมาถึงนี่ไม่ไหว นะครับผมก็เลยเดินมาเอง นี่ ต้นไม้ตกแต่งประดับไฟได้สวยมาก เดินก็ต้องระมัดระวังอย่างดี เดินด้วยความระมัดระวังนะฮะ
รถมอเตอร์ไซค์ล้อนะครับ ไปเข้าประมงเลี้ยวซ้าย นะครับเลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปนู่นเลยนะครับ ลอดรางรถไฟ ไปขึ้นถนนนครสวรรค์ชุมแสงบริเวณร้านแพปลาหน้าบึง นะครับเข้า
นี่นะฮะ ถ้าแต่ช่วงปีใหม่คนจะเยอะขนาดไหนเนี่ย นะฮะ ช่วงปลายปีก็จะมีงานหุ่นโคมไฟนะประมาณวันที่21ถึง 1 มกรานะฮะสำหรับหุ่นเทศกาลหุ่นโคมไฟที่นครสวรรค์ จัดที่อุทยานหนองสมบูรณ์นะฮะมาเที่ยวกันได้นะครับ ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่คนเริ่มทยอยกลับบ้าน นะฮะ โอเค
มอไซค์เลี้ยวซ้ายไปเลยครับมอไซค์ครับไปไหนครับ
ถ้างั้นเนี่ยขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ
สะพานกลางเลยครับใช้สะพานกลาง
คลิปถัดไปเจอกันอีกทีที่งานประจำปีเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนะฮะ
ไปไหนครับ พอกลับบ้านวนมาเลย
วงกางเกงนะฮะวันนี้มานะฮะ
แต่จริงเขาต้องออกช่องไหน วน กลับก็กลับ
โอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป